ก็จริงๆแล้วเราใช้เวลา รับสมัครพนักงานเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกันกว่าที่จะมาเป็นกิ๊กกับพิว ซึ่งเราก็มีตั้งธงไว้แล้วแหละว่ารอบเนี้ยเราจะรับสมัครพนักงานผู้หญิง โดยที่บนพื้นฐานเนี่ยเราอยากได้พนักงานที่จะมาร่วมงานกับเราเนี่ย อาจจะเคยผ่านงานที่เป็นธุรกิจบริการมาก่อน เช่นอาจจะเป็นร้านกาแฟก็ได้ เป็นธุรกิจโรงแรมก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวเรามองว่าไอ้ร้านกาแฟเนี่ยเราไม่ได้ขายแค่กาแฟ แต่ว่าเราขายงานบริการด้วยเราขาย service mind ที่ดีด้วย ซึ่งน้องทั้งสองคนเนี่ยหลังจากที่แบบสัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็ มีการ service mind ที่ดีในเบื้องต้น แล้วก็มีพื้นฐานเรื่องกาแฟมาบ้างพอสมควร ซึ่งก็แตกต่างกันแต่เรามองว่าเรายังไงซะเราก็ต้องมาปรับจูนกันอยู่ดีมาเติมเต็มให้น้องอยู่ดีในรูปแบบของการทำกาแฟของร้านเราครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยที่ร้านเนี่ยก็จะมี plan เบื้องต้นเลยว่าจะต้อง train พนักงานยังไงก่อนที่จะให้สกัดช็อตจริง หรือว่าให้มา drip กาแฟเสิร์ฟลูกค้าได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้เช่เล่าแล้วกันว่าเราทำงานยังไงในการที่เรารับพนักงานใหม่เข้ามาเนาะ
ก็ในช่วงเดือนแรกเนี่ยของการฝึกเนี่ยก็จะเป็นการเรื่องการทำงานในบาร์อย่างการฝึกรับออเดอร์ การฝึก ปรุง non-coffee การบริการลูกค้า การเสิร์ฟ แล้วก็การแนะนำลูกค้า แล้วก็จะมีการเสริมเรื่องแบบความรู้เกี่ยวกับกาแฟ ความรู้พื้นฐานของเรื่องกาแฟเรื่อง process กาแฟด้วย ในเดือนที่สองจะเป็นการฝึกการ train เริ่มที่จะมีให้ไปเรียนหลังหลังร้านปิดใช่
ก็พอหลังจากที่ให้น้องทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีอย่างที่เช่เล่าไปก็คือมีการ มีการ train เรื่องเป็นเหมือน bar support การ mix เครื่องดื่ม การปรุงสูตรต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเริ่มฝึกชิมช็อตในตอนเช้าเพราะว่าร้านเราเนี่ยตอนเช้าต้องมีการ taste shot ทุกวัน ดูว่าวันเนี้ยเราจะเสิร์ฟกาแฟแต่ละ blend ของเราเนี่ยที่มันมีมากกว่าแบบแปด blend นะครับ taste ยังไงให้อยู่ในค่ามาตรฐานของเราที่จะเสิร์ฟก็แล้วพอเข้าเดือนที่สองครับเราก็จะมีการที่จะกำหนดวัน training พนักงานใหม่ของเรา โดยที่เราเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะ training เต็มวันเลยเนี่ยสองวัน วันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องการ espresso extraction เราคาดหวังว่าพนักงานเราเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าจะสกัดกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยออกมา แบบไหน เป็นการวางแผน เป็นการปูความรู้ตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่สายพันธุ์แหล่งปลูก process ระดับการคั่ว ทุกๆอย่างที่มีผลต่อการที่เราจะสกัดกาแฟออกมาหนึ่งช็อตเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรก่อน เข้าใจยังไงก่อนจากกาแฟหนึ่งตัวเนี่ย โดยที่เราก็จะเชื่อมโยงไปถึงการที่จะ factor ในการที่จะสกัดกาแฟออกมาหนึ่งช็อตเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้าง ในการที่จะต้องมาปรับจูนกัน เพราะว่าเราเชื่อว่ากาแฟแต่ละตัวเนี่ยมันไม่สามารถสกัดเหมือนกันได้เลย เราต้องมีความเข้าใจเท่านั้น โดยที่วันที่สองเนี่ยเราก็จะมีเรื่องการ training เกี่ยวกับการ ดริปกาแฟหรือว่าไซฟอน เช่นเดียวกันครับเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเหมือนกัน ในเรื่องของสายพันธุ์แหล่งปลูก process ระดับการคั่ว เราต้องเข้าใจข้อมูลกาแฟของเราก่อนที่ว่าเราจะเริ่มชง แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงปัจจัยการสกัดของการที่จะดริปกาแฟออกมาเนี่ยกาแฟสักแก้วหนึ่งเนี่ยเราจะดริปกาแฟออกมายังไงให้กาแฟตัวนั้นเนี่ยตรง character เขามากที่สุด หรือมีความ balance มากที่สุด หรือลูกค้าเนี่ยดื่มแล้วอยากดื่มอีก อันนี้เป็นเรื่องของความประทับใจที่เราอยากให้พนักงานเนี่ยส่งต่อไปถึงลูกค้าครับ
หลังจาก train ไปเนี่ยน้องก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับกาแฟมากขึ้น มีการเข้าใจว่าทำแบบนี้จะได้อะไรบดละเอียดได้อะไรบดหยาบได้อะไร เข้าใจในอัตราส่วนของกาแฟมากขึ้นว่า ratio เท่านี้จะได้รสชาติแบบไหน ratio เท่านี้จะได้ความเข้มข้นแบบไหน หรือว่าความเข้าใจของคำศัพท์ของกาแฟเนี่ยน้องก็เข้าใจมากขึ้นอย่าง acidity คืออะไร balance คืออะไร แล้วก็ sweetness คืออะไร คือมันเป็นการจำแนกความคิดว่าอะไรมาก่อนมาหลัง
ทำอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้น เราต้องการให้พนักงานเราเนี่ยมีความเข้าใจในการทำกาแฟแต่ละตัวเนี่ยมากที่สุดก่อนที่จะเสิร์ฟลูกค้า เพราะเราอย่างที่บอกว่าเราเชื่อว่ากาแฟแต่ละตัวเนี่ยไม่สามารถสกัดเหมือนกันได้ ก็จริงๆแล้วอ่ะเราคาดหวังแค่ว่าน้องอ่ะ จะเป็นคนที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าเราก็บอกน้องตั้งแต่วันแรกแล้วว่า สิ่งที่น้องรู้อ่ะอาจจะมีทั้งถูกและผิดในวันที่เราสัมภาษณ์น้อง แต่พอเข้ามาเนี่ยเราก็อยากที่จะเติมเต็มให้น้องเนี่ยเป็นบาริสต้าที่ดี เป็นบาริสต้าที่มีความรู้ที่จะสกัดกาแฟออกมาให้ลูกค้า ซึ่งณวันนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ย ก็รู้สึกมั่นใจในตัวน้องมากขึ้นว่าเฮ้ยน้องเป็นบาริสต้าที่มีความรู้และเบื้องต้น สามารถทำกาแฟออกมาได้อย่างเข้าใจ แต่ที่เหลือเนี่ยเราก็คาดหวังว่าน้องเนี่ยจะมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็อยากให้ลูกค้าประจำเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วเห็นเป็นพนักงานใหม่อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ว่าแบบเฮ้ยน้องจะทำออกมาได้ดีหรือไม่ดีกว่ารุ่นพี่ชุดก่อนเนี่ยในตรงนี้เนี่ยอยากให้ลูกค้าเปิดใจ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยได้กาแฟที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกใจ ก็ขอให้เดินมาบอกเราได้เลยครับว่าเฮ้ยวันนี้พี่ว่ามันไม่โอเคนะ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยทาง น้องๆของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็แก้ไขทำกาแฟที่ดีที่สุด เพราะว่าเราก็เชื่อว่ากาแฟที่ถูกใจลูกค้าที่สุดคือกาแฟที่ดี เราอยากให้เป็นวันนั้นเป็นวันที่ดีสำหรับลูกค้าของเรา